ตอนนี้ส่งมอบครบถ้วนแล้วนะคะ ทั้งหมด 16 ตัว ก็จะเป็นเตียงรุ่น Noah นะคะ นี่เลย เป็นเตียงรุ่น Noah ตอนนี้ก็ส่งมอบนะคะ พามาส่งมอบเตียง ตอนนี้เราก็ครบทั้ง 16 ตัวแล้วนะคะ พามาชมกันค่ะ ไปค่ะ
เตียงทรีทเมนต์ที่ก็คิดสปาคลินิกของคุณต้องการ SOMOBEAUTY สร้างสรรค์คุณได้ตามต้องการ อยากเปลี่ยนสีให้ตรงธีมตรงใจ คุณเลือกได้ เพียงแค่บอกเรา SOMOBEAUTY SOMOBEAUTY Furnish your dream.
ก็เตรียมส่งมอบ อันนี้รอใส่แขน วันนี้ส่งมอบครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ส้มโอบิวตี้
ได้ที่ตรงปกคุณภาพตรงปกที่จริงใจ เมื่อคุณเลือกใช้เตียงจาก SOMOBEAUTY เลือกที่ตรงใจ เราพร้อมบริการอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ